สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ ฟอร์ด Channel นะคะ
Okay.
วันนี้นะคะ มายก็อยู่กับตัว Ford Ranger นะคะกระบะ 4 ประตู XL Plus นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าเอาใจ ลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไม้ได้เปลี่ยนแปลงยังไงให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวด้านหน้ากันเลยค่ะ
Okay.
ค่ะชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็มาเป็นชุด F-150 SPIDER นะคะ แล้วก็มาเป็นตัวไฟมัสแตงนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ FORD นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงของ F-150 SPIDER ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ มีไฟ LED ให้เราด้วยนะคะ 3 ดวง ค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไมค์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวไฟมัสแตงให้กับลูกค้านะคะ มีไฟตัว C วิ่งกลางวันให้ด้วย แล้วก็ติดไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันชนหน้านะคะก็จะมาเป็น F-150 SPIDER ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ สวยงามนะคะสำหรับคันนี้ แต่งรอบคันนะคะ สกู๊ปนะคะ ติดตั้งเป็นสกู๊ป ตัวทรงแรดให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นธรรมดา จะเป็นตัวเตี้ยตัวสูง อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อของเขาก็จะมาเป็นงานของ F-150 SPIDER เช่นกันนะคะ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วค่ะ ส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวแม็กนะคะ ลาย 6 ก้านนะคะ ยางแฮนคุกนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ไม้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ ขนาดลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ราวหลังคานะคะ ใส่เป็นสีดำให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อให้ดูออฟโรดแล้วก็ดูดุดันนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของกุญแจนะคะ ตัว XL Plus จะเป็นกุญแจธรรมดา แต่มาเปลี่ยนเป็นกุญแจ รีโมทนะคะ ตัวนี้เป็นทรงของตัว XLT นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตัวมีไฟนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ มายก็จะใส่เป็นตัวสติกเกอร์แรปเตอร์นะคะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟตัว C นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวมายจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ว่าไฟทรงเป็นแบบไหนนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ ใส่เป็นของ Outlander เช่นกันค่ะ มีห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องถอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะเราจะใส่เป็นตัวจอ9 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ เปลี่ยนตัวจอให้ค่ะ FORD กระบะ ข้างหลังนะคะ ใส่ให้ด้วย ตัวครอบกระบะท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนหรือชอบสไตล์ไหนเนี่ยทักหาไมค์ได้เลยนะ ไมค์สามารถแต่งได้ทุกแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะคะ ไมค์ก็จะเปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีเทานะคะ ดูเรียบหรูนะคะ ดูดีคันนี้บอกได้เลย สวยงามมากๆ ค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ เบาแรงผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวจอข้างต้นที่ไมค์บอกนะคะ เปลี่ยนเป็นจอ 9 นิ้วให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะสามารถเล่นได้เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย เป็น Android เครื่องหนึ่งเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะคะ ทักหามาได้เลย 089-2424-073 นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะ ไม่ว่าลูกค้าอยากแต่งแบบไหน ชุดแต่งสไตล์ไหนทักมาหามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ มายก็ฝากกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube นะคะ มายด์ ฟอร์ด Channel ให้มายด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ